สวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับ ลุงยีมาแล้วนะครับ อีซุนชินนะครับ skin ใหม่นะครับ ตัวแทนแห่งความวินาศนะครับ ตัวแทนแห่งความมาเฟียซะมากกว่านะครับ ดูการเปิดตัวนะครับ นั่งดูดบุหรี่ปุ้ยมาเชียวนะครับ เปิดตัวมึงยังแหลกเลยยี <laughs> มาแล้วนะครับ ยีโอปป้านะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมุนหมุนแล้วเท่ว่ะเออดูข้างหลังเท่ชิบหายเลยไม่มีหมอกกั้น <laughs> เออข้างหน้ามันมีหมอกกั้นดูข้างๆเออดูข้างๆกับข้างหลังโคตรเท่เลยเอาหมุนหมุนไว้ครับเดี๋ยวเอาไว้ save ไว้ทำรูปสวยๆนะครับ โอปป้ายีนะครับ เขามีให้แชร์ด้วย ไป แชร์ลงเพจก่อนนะครับแชร์ลงกลุ่มนะครับกลุ่ม กลุ่ม Mobile Legends ที เอช ว่าว่า เขามาแวว อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันให้ดูนะครับ กดตกลงก่อน เราเข้ามาดูการเปิดตัวตรงนี้แล้วกันนะครับอีกรอบหนึ่งสำหรับ อีซุนชินนะครับตัวแทนแห่งความวินาศนะครับ แหม่แขนเขาก๊อบแก๊ปดีเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเกียร์ที่เราจะเล่นนะครับเราจะไปเล่นเกียร์ที่เราเคยใช้ทำอีอาใช้ทำ ปืนใหญ่ใยแก้วนะครับเกียร์ที่เราใช้ทำปืนใหญ่ใยแก้วก่อนหน้านี้ก็คือใช้ลด cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่ามีของปรับเปลี่ยนเนี่ยตอนนี้ของก็ปรับเปลี่ยนอย่างเรื่องงงอีกแล้วเนี่ย เราก็จะใช้รองเท้าเทวดานะครับแล้วก็ขวานแห่งความเกลียดชัง นักล่าโจมตีนะครับแล้วก็ใบมีดแห่งความสิ้นหวังนะครับเราจะกด ulti รัวๆป่วนสนามรบนะครับ ไป จริงๆเราก็อยากให้เห็น skin อีซุนชินซะมากกว่านะครับเพราะว่าเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลยนะครับ กดเข้าเริ่มเกมเลยครับเลือกที่อีซุนชินครับมาแล้ว
Oceans are my domain.
โอ้โห เอ็ม เอ็ม มาสาม จ้า อีซุนชินนะครับ skill ปะทะนะครับเราจะใช้เป็นอะไรดีใช้เป็นตามล่าดีไหมอ่ะ หรือใช้เป็นกดเกี้ยวกดพร้อม ulti อะไรอย่างงี้ ulti มาแล้วกดกดเกี้ยวใส่ไปด้วย เอาจริงก็ใช้ได้ได้หลายอย่างนะครับเพราะว่าเนี่ยเราไม่ได้เล่นสายบวกนะ อ่ะ เราเล่นแบบกินเกียร์แล้วกันเล่นกดเกี้ยวพอกดกดเกี้ยวเสร็จแล้วกด ulti ซ้ำอะไรอย่างงี้ สามนักยิงนะครับ บันเทิงแน่นอนครับดูจากสภาพแล้ว หรือเราจะเล่นเป็นฟาร์มดีเล่นเป็นฟาร์มแล้วก็ออกมีดฟาร์มจะได้ไวๆอะไรอย่างงี้ ได้ขโมย rune ได้ด้วยช่วงต้นเกม มามา เอาฟาร์มดีกว่าครับ จะได้ขโมย rune นะครับ เพราะว่าดูจากสภาพแล้วครับสามนักยิงสามนักยิงอย่างนี้ก็ รอดยากแน่นอนนะครับ อย่างที่บอกครับอยากแค่รีวิว skin นะครับอีซุนชิน นี่ครับมาแล้วนะครับ ฝั่งตรงข้ามมีอาไคมีอาลูกาไซคอบไทเกียวครับ โอ้แทงสองยิงหนึ่งนักฆ่าหนึ่งนักเวทหนึ่งเจ๊งบงแน่นอนครับ ฝั่งเรานะครับอีซุนชินมอสครับไลลาเฟย่าแล้วก็นาตาเลียครับ เดี๋ยวเรามาดู skin นะครับว่าในเกมมันจะสวยแค่ไหนนะครับ ประกอบการตัดสินใจในการเสียเงินนะครับ <laughs> จริงๆมันมีแสงดาวยุนเจ้ามาด้วยครับ แต่ว่าพี่กดดูแล้วมันยังไม่ขึ้นน่ะ มันยังไม่ขึ้นว่าเป็นแสงดาวยุนเจ้า มันยังขึ้นเป็นแสงดาวมอสครับ ก็เลยยังไม่กด โอป้ายีมาแล้วครับ โอ้อย่างเท่เลยครับ พกกระเป๋าเดินทางแล้วก็ดาบอันโตนะครับ item ชิ้นแรกเราก็คงจะออกเป็นตัวนี้นะครับ มีดฟาร์มนะครับ นี่มีดฟาร์มก็เปลี่ยนนะ เห็นป่ะ เปลี่ยนรูปแบบนะครับ เป็นดาบว่องไวนะครับ ว่องไวตรงไหนไม่เห็นมีเพิ่มความไวสักอย่าง โอป้ายีครับ
I'm loyal to my nation.
อัพ skill หนึ่งเลยครับ เดี๋ยวจะสกิด creep ตรงนี้ครับ โอป้ายีฟันเด
Is a national event.
นี่ก็ได้เอา ฟันทีสองตัวครับ จะได้ติดสถานะเลือดไหลครับ นาตาเลียเนี่ยตีอยู่ด้านล่างครับ
Fight to the last.
นาตาเลียมาช่วยแล้ว นี่เนี่ย ของข้าข้าตีอยู่ตั้งนาน กระโดดไปครับ เอา creep ก่อนครับ นี่ทันด้วยครับ ยังรอทำไมเราถึงออกมีดฟาร์มนะครับ เพื่อหนึ่งนะครับ เลเวลเราจะได้ไวด้วยครับ เราจะได้กด ulti ได้บ่อยๆนะ เหตุผลแค่นี้แหละ โคตรงี่เง่าเลย นี่ครับ การฟันครับ คลื่นดาบนี่สีสันสวยงามมากครับ ชาร์จธนูครับ โอ้โห ดูตอนชาร์จแม่งโคตรเท่อะมันจะเท่อะไรขนาดนั้นวะลุงยี โอ้ไม่เรียกเรียกโอลุงยีไม่ได้แล้วเรียกโอป้ายีนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูการชาร์จครับ โอ้ ดูดลม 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 ย่อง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 ยิงเอาเอาเอายิงไม่ทัน <laughs> เรามาดูที่ ulti ครับ นี่ครับโมเป็นน้ำแข็งลงมาครับ อิชะ ก็สวยขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วทำไมเราต้องมาอยู่คนเดียวด้วยเนี่ย กดระเบิดคลิปไป ไม่เป็นไร อยู่คนเดียวก็เก็บเลเวลคนเดียวลำพังครับ ลูกธนูก็เป็นสีส้มนะครับ สวยดี
I will not fail
โอป้ายีนะครับ ออกรองเท้าก่อนก็ได้ กลัวโดนตีนตาย แต่ว่าคลื่นดาบเนี่ยจะเป็นสีอ่าม่วงๆแดงๆนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ นี่ครับ skill เป็นน้ำแข็งนะครับ ออกแนวเป็นคลื่นหิมะไป โอ้ไซคอบไม่เอา
Will not fail my mission.
นั่นไง พาพวกมาเดี๋ยวมึงก็ได้เป็นหมีขั้วโลกเหนือหรอก <laughs> กดอันติใส่มันเข้าไปครับเราป่วนอย่างเดียวครับเราไม่สนครับ
Go. The sea belongs to me.
เข้ามาเด เดินวนๆนะครับทุกสามนาทีเนี่ยเราจะมีเรือเต่านะครับเราก็ใช้ skill เข้าไปครับไม่ครับ
Will not fail my missions.
อะใครมันจะมาแล้ว มาแน่หนึ่งสองสามจู้ <laughs> โรคจิตนะ คือมันมันก็วนมาทางเดิมสองรอบสามรอบอ่ะเราก็สัมผัสได้อ่ะ นี่เนี่ย รังสีอำมหิตของหมีมันโผล่ขึ้นมาอะไรประมาณนี้
Wherever the turtle ships go,
เอาฟาร์มก่อนครับ กระโดดทีนึงครับว้าเหมือนเท่ ชิบหายละอาคายแม่งไล่ฆ่าอีกแล้วนาตาเลียนี่ก็ไม่อยู่เลนวิ่งเข้าไปป่วนหลังบ้านเขารัวๆเลยเอาเอานี่ไปช็อกเกอร์ภูเขา ฟาร์มดีกว่ากูเบื่อพวกมึง ยิง skill เข้าไปครับหน้าหงายไหมล่ะ อยู่ในบ้านครับเรากลัวครับ เราสายเกรียนครับเราอย่าไปเข้าใกล้มากครับ ชาร์จแล้วยิงเข้าไปครับ arrow ยิง creep ด้วยไม่ยิงไซคอบด้วย โอ้ไซคอบอย่ายิงกูดิกูไม่ยิงมึงเลย โอ้โห <laughs> กระโดดทำไมยังไงก็โดน มากไปแล้วนะไซคอบ <laughs> ถึงตัวจะเล็กแต่กวนตีนก็ไม่เอาไว้นะโหดด้วย หนีละหนีนาตาเลียมั่งนี่ เรากลับไปเอานี่ก่อนดีกว่าครับ เรือเต่าครับวินาศสันตโลครับ บวกกันแล้วครับเราต้องกดไปครับช่วยเพื่อนครับ นี่เป็นไงเราโอ้ยเรือโคตรเท่เลยนี่เห็นเรือแล้วเป็นไงเรา ทำไมมันเล็กจังวะเรือยางมึงเนี่ย <laughs> วิ่งตามครับมีนาตาเลียครับโอ้ยชนหน้าเข้าไปครับอลูกาดนี่ครับ โอ้ยไม่มีคนมาช่วยเมื่อกี้กูเห็นเฟย่าไม่ใช่เหรอเฟย่ามึงไปไหนแล้วไอ้เฟย่า โอ้ยทำไมไทเกียวชุดมันเปลี่ยนสีอีกแล้วอ่ะไทเกียวเป็นชุดสีม่วงครับไทเกียวก็เท่อยู่ครับโอ้ยไป ใส่ขอบมากันเต็มหมดเลยเฟย่ายังคุยกับคลิปอยู่เลยมึงอย่าเพิ่งยุ่งกับกูไซคอบ นี่แน่มึงเจอมอสคาร์ฟฆ่าแน่ยิงซ้ำเข้าไป ไทเกียวก็เปลี่ยนนะครับเห็นแวบๆนะครับว่าไทเกียวเปลี่ยนนะครับ นี่ครับ ไทเกียวกูแม่งเป็นอะไรก็ไม่รู้โอ้ชาเอาช็อกเกอร์ภูเขาไปไทเกียว นี่นะ
Enemy
ยิงเข้าไปโอ้โหโดนมีอายิงหน้ายู่เลย มอสครับเรา double kill มาครับ triple kill ไทเกียวเปลี่ยนครับไทเกียวเปลี่ยนเห็นเมื่อกี้แวบๆนะครับ ตัวธรรมดาชุดเป็นสีม่วงแล้วนะครับ แต่เราเนี่ยเข้าไปยุ่งอะไรกับเขาก็ไม่รู้เมื่อกี้ อยู่ข้างนอกกด ulti ชิวๆก็ดีอยู่แล้ว ได้มาหนึ่ง kill กับ assist ห้านะครับกับการกด ulti มั่วซั่วตัวเหลงไปเรื่อยๆครับ มันเป็นแผนมันเป็นแผนยังไม่ถึงเวลาของเรา ยิงเข้าไปครับมีเฟย่ามาตีครับช็อกเกอร์ภูเขาแล้วจะมาอีกแล้วครับเราเลเวลแปดแล้วนะครับ นี่ครับเก็บไว้ last shot เฟย่าครับ <laughs> เอาช็อกเกอร์ภูเขาข้าไปกิน นี่ไงอยู่กันไม่สุขไหมล่ะมึง <laughs> โดน ulti กูเข้าไป ฟาร์มก่อนครับนี่ครับเลเวลกับเงินทั้งนั้น
Belongs to me.
ตรงกลางบวกกันหนักมากครับดูเด็ไทยกงไทยเกียวฆ่ากันรัวๆเลย นี่ครับโอปป้าครับมาแล้วมาแล้วได้ขวานแล้วมึง ตีป้อมแม่งเลย ทำ mission ทำ mission
Enemies are peeping at our land.
ยิงป้อมครับยิงฟรีมีที่ไหนครับมีที่เนี่ยแหละครับ แอบยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไปอีกสองที mission เราสำเร็จแล้วครับ มีมีอามาครับกระโดดเด็กใครจะอยู่ให้มึงฆ่ามีอา มึงไม่สู้คนเอานี่ไปมีอา อยากได้เหรอเอาไปดิ <laughs> ดิ้นกันปะล่ะ ดิ้นแข่งกันปะล่ะ นี่ครับกดเล่เป็นไงกระโดดมาฟาร์ม creep อย่างเท่ เลเวลสิบแล้วมึงเดี๋ยวก่อน กูเลเวลสิบสองก่อนมึง
War is a national event.
ตรงกลางเริ่มบวกกันอีกแล้วครับมีเพียบเลยครับมีอาไซคอบไอ้น่ากลัวก็ต้องไอไซคอบเนี่ยแหละเราลงไปเล่นกับไทเกียวดีกว่าครับเราเป็นคนดีครับ นี่ครับ ตุ้มยิงเข้าไปครับ
I will not fail my missions.
ระเบิดคิวเข้าไป เกมยาวแน่นอนครับเกมนี้เรือเราน่าจะมาแล้วเนี่ยเรืออันเท่สุดโหดโคตรเท่อยู่ไหนกันเอ่ยกดระเบิดดูก่อนโอ้โหอยู่ตรงกลางกันเพียบเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ดันคลิปตรงนี้ให้ <laughs> ขอให้โชคดีง้างแล้วก็ยิงเข้าไป ไม่ต้องมากูจะกลับแล้ว เอาอยู่ด้านบนกันเลยครับ ไม่มีใครสนใจโอป้ายีเลยครับเขาบอกว่าวันนี้เป็นวันของโอป้าครับ เขายกให้หนึ่งวันครับอ้าวชิบหายแล้ว โอป้ายิงป้อมดีกว่าโอป้าอย่าไปยิงคลิปยิงป้อมยิงป้อมโอป้ามึงกดยิงป้อมโอป้ามึงยิงป้อมหน่อยดิ ตีนจะมาแล้วโอป้า ไปแล้วโอป้า อยู่ไม่ได้แล้วเอาโคใครแม่งมาแล้ววาร์ปแล้วโอป้า มานาก็ไม่มีโอป้าโดนตีนแน่ มีอามาแล้วมีอามาแล้วไปแล้ว อย่ามายุ่งกับข้าเอาตีไป <laughs> นี่แน่เฮ้ยมีเฮ้ยมันไอ้นี่ธงด้วยเหมือนปล่อยปล่อยสัญญาณปล่อยอะไรวะ ปล่อยระเบิดอะไรสักอย่างอะ ปล่อยเครื่องบิน <laughs> เออยีปล่อยเครื่องบิน มากูขับเรือมาแล้วมึงมาเดี๋ยวไทเกียวมาเดี๋ยวกูจะชนให้หน้ายู่เลยกูเห็นมันอยู่ในนี้มามึงเจอเรือกูเปล่าไทเกียว มึงมาเด็มึงไปไหนอ่ะ นี่ไงไทเกียว หน้ายู่ไหมละมึงเลือดไหลเลือดไหล เลือดกระเลือดกระฉูด นี่แน่ อะไรวะทำไมมันเหิมเกิมกันยังวะไอ้พวกนี้นี่ โอ้โดน skill อีกแล้ว ยิงแม่งเข้าไปในป่านี่แหละ พวกมึงอยู่ในป่าใช่ไหม โอ้โหกูเลยว่าสิบสองแล้ว อะใครมึง พวกมึงเล่นอะไรกันพวกมึงเล่นอะไรกันเอาช็อกเกอร์ภูเขากูไปกินนี่เอาช็อกเกอร์ภูเขากูไปกินนี่ยิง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 นี่นี่เอาเข้าไปกระโดดอยู่ทำบ้าเลยเรา <laughs> ถอยก่อน เราใกล้ได้นักล่าโจมตีแล้วครับมาแล้วนักล่าโจมตี แม่งอลูกาดถ่ายป้อมด้านล่างเลยเผลอแป๊บเดียว ไปแล้ว เข้าป่าเข้าดอยต่อ คุยกับคีฟครับ นี่ติดสถานะเลือดไหลนี่เลือดเพิ่มด้วยนะโกงชิบหาย แอบเอาเต่าดีกว่าแอบเอาเต่านี่ครับชาร์จ กูแอบเอาเต่าก่อนอย่ามายุ่งกับกูนะ มีอามาแน่เลยเห็นมีอาย่องย่องมา นั่นไงโถ่มีอา นี่เนี่ย เอามึงแน่จริงมึงยิงเต่าเลยเอา เอามึงยิงเต่าเลยเอานี่กูกดอันติใส่หน้ามึงเลยเอาเอานี่ กูมีเพื่อนมาช่วยนะเอาชิบหายแล้วอาใครอาใครไม่ใช่เพื่อนกูไปแล้ว <laughs> หนีดิอยู่ทำบ้าเลยเหรอ ไลลาฆ่ามีอามาครับแล้วก็มีอาฆ่าไลลาเฟย่าฆ่าไปครับเป็นไงเล่า เพราะยีคนเดียวนะครับ <laughs> เพราะยีคนเดียวพาตีนมาร้อยแปดเลยครับไปแล้วก็กระโดดครับไม่สนใจด้วยครับโอ้ทีมบวกกันอยู่ครับยีครับนี่ครับระเบิดคีปยิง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  ยิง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 พวกมึงไม่รู้หรอกกูมาทำ mission ระเบิดฐานทัพนี่นะไปแล้วเว้ย เพน <laughs> เอานี่ไปแดก นี่ยิง creep มาก่อน เร็วๆเดี๋ยวมันเห็นเดี๋ยวมันเห็นแอบยิง แอบยิงเร็วๆ ขโมย rune ก่อนครับ mission ไอ้ไซคอบอย่ามายุ่ง <laughs> มีระเบิด creep กูหนีแล้ว
Enemies are peeping at our land.
มากูได้ rune แล้วมึงเดี๋ยวเจอกูแน่ กระโดดอย่างกระเฉินหลง ใครวะไลลาตกใจหลอนพวกตัวเองแล้วตอนเนี้ย เดี๋ยวไปหาตีนตรงเต่าก่อน <laughs> ชอบจุง ใครมาตีป้อมงูนี่แหละเอานี่ไปแดกช็อกเกอร์ภูเขา กระโดดมาครับนี่ครับ
I'm loyal to my nation.
อ้าวอ้าวสวยดิ สวยดิสวยดิเอาสวยดิกูก็ยิงแรงด้วยเอาเอากูก็ยิงแรงนะเอา <laughs> นี่ไงเอาลูกกาดลาโลกไปให้หมดพวกมึงอ่ะอุ้ยไทเกียวรวบอ่ะไทเกียวรวบ นี่นะ ไทเกียวรวบอะไรไทเกียวไทเกียวรวบอะไรรวบอะไรกูก็ยิงแรงด้วยมา ไปไหนไอ้ไซคอบไอ้ไซคอบมานี่ <laughs> อย่าอย่าอย่าห้าวกับยี จะกด ulti ใส่ใครวะเนี่ย
Enemies are peeping at our land.
ดัน creep ก่อนครับ mission ครับมาแล้วครับ นักล่าโจมตีนะครับลด cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่จริงๆลด cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ไอ้นี่แล้วครับ ง้างไว้ก่อนง้างไว้ก่อนง้างง้างกันนาน เนี่ยมีอามึงเกิดอยู่ในป้อมนั่นแหละมีอามึง regen เลือดไปก่อนยังไม่ถึงเวลาที่จะมา อีกสองทีกูไปละมีอา bye
Fight to the last second.
ขโมย rune ขโมย rune ไปแล้ว ไม่เอา ใครอยากได้เอาไปเลย <laughs> เหลือสิบห้าแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ขายเพราะว่าต้องเอาไว้ ยิง creep แรงๆก่อนครับจะได้ กดตามล่าได้ด้วยครับอ่ะออกนี่ก่อนก็ได้ ช็อกเกอร์ภูเขาไปแดก มาดิ มึงอยู่กันไม่สุขหรอกกูเติมเลือดไปในตัวด้วยมึงมานี่โอ้กระโดดไปไหนแล้วกระโดดไปไหนแล้วเอาไข่เอากูกดตามล่าใส่เลยเอาไซคอบนี่แหละไซคอบนี่แหละไซคอบนี่แหละอลูกาดอะยิงหมดอะตอนเนี้ยหน้ามืด มาโอ้โหมา
I will not fail my mission.
มีนาตาเลียเข้ามาครับโอ้ยกระโดดดิครับอาใครใครก็จะให้มึงยิง ใครจะให้มึงมาปั่น ยิงเข้าไปครับยิงเข้าไปครับยิงเข้าไปครับ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บใครก็ได้ยิงมีอากูที กูมีอายิงโคตรแรงเลย ไม่น่าเลย ทำ mission อยู่ดีเอาหน้าไปรับลูกกระสุนซะงั้น รอเกิดนะครับอีกสามสิบเอ็ดวิเลยนะครับเราจะเกิดพร้อมเรือนะครับอันนี้ไม่ใช่เรือเต่าแล้วเป็นเรือยางครับยืมไปตกปลาสักวันได้ไหมยี ตรงกลางบวกกันอีกแล้วครับเฟย่ามีอาครับโอ้โหโดนสตันระยะร้อยเมตรครับโอ้โหหน้ายู่เข้าไปครับ จังหวะสุดท้ายนี่เหมือนเฟย่าเอาโล่ฟาดหน้าครับเลือดหายเป็นขีด รอเกิดครับอีกสี่วิครับ เราจะแรงเราจะแรงขี่เรือไป
Turtle resurrecting soon.
จริงๆเนี่ยเราขายมีดฟาร์มก็ได้แต่อย่างที่บอกครับจะเอามีดฟาร์มไว้ slow แต่ว่ามีดฟาร์มเวอร์ชันเนี้ยถ้าเกิดอัพเต็มเนี่ยมันเจาะเกาะเพิ่มอีกสิบห้าด้วยนะเอาเรือกูไปแดกมึงทำอะไรกัน โอ้โหตีนเต็มเลยครับตรงเต่าครับ โอ้โห ไอ้ไซคอบ
You have been slain.
ลาโลกเลย เดี๋ยวก่อนมากไปละ เนี่ยครับมันจะเพิ่มเป็นโจมตีสามสิบห้าเจาะเกาะกายภาพสิบห้าเห็นปะน่าซื้อจัดไป นี่ครับเราก็จะได้ใช้ด้วยนะครับแล้วก็มีเจาะเกาะมันก็ทำให้เรายิงแรงขึ้นอยู่แล้วนะครับแล้วอันสุดท้ายเนี่ยเราเราออกเป็น อ่าการต่อสู้ไม่วันสิ้นสุดนะครับซึ่งชื่อไอเทมแม่งเปลี่ยนหมดเยอะเลยเดี๋ยวพี่ต้องมานั่งไล่อ่านให้ฟังนะครับ ก็อันนี้ เอาแบบว่า เล่นดูโชว์ skin ขำๆไปก่อน นี่ก็สิบห้านาทีกว่าแล้วเนี่ย คือไม่ได้หวังชนะอยู่แล้วครับกับ สาม เอ็ม เอ็ม นะครับ แต่เฟย่าโหดอยู่เฟย่าโหดอยู่ มีเราเนี่ยกากอยู่คนเดียวครับนี่ครับ สะบัดธงครับไปแล้วครับวิ่งเร็วด้วยครับ เออก็ดีนะเวลา skill แล้วอ้าวชิบหายแล้วมีอาฆ่า ฆ่าไปแล้วหนึ่งตัวยิงโซโลไว้ก่อนครับไอ้อ้วนมานี่ มากูยิงแรงนะมึง
Initiate retreat.
โหมีอายิงโคตรแรงอ่ะ
Ally has been
คือมีทั้งมีอาทั้งไซคอบไงเนี่ยดูดิ ไซคอบแม่งยิงแบบน้ำตาจะไหลอ่ะดูดิ
Retreat.
ยี่มึงจะเปรี้ยวไปไหนวะไซคอบกูตายแล้วเนี่ย
Turret has been destroyed. Enemy double kill.
กูจะกระโดดทำไม พี่ขอบก็โหดเกินดูเฟย่ากระโดดเข้าไปหาหลอดแก้วซะงั้น
Ally has been slain.
เฟย่าเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ <laughs> เข้าหลอเข้าโหลทดลองเข้าหลอเข้าโหลทดลองเฉยเลย
Is under attack.
อยู่ดีๆก็กระโดดเข้าโหล
Turret has been destroyed.
อีกยี่สิบสามวินะครับไม่น่าจะรอดแล้วล่ะเหลือมอสคาร์ฟกันอยู่คนเดียวป้อมนี้แตกแน่นอนครับเพราะว่ามีอายิงมอสคาร์ฟปามาแล้วครับโอ้ปลาทะลุอยู่ครับปลาทะลุอยู่แต่ป้อมแตกแน่นอนครับไลลาเข้ามายิงครับไซคอบเกือบตายครับ มึง warp แน่ๆไซคอบกูรู้มึงต้อง warp กูรอเลยเจ็ดหกห้าแม่ง warp กลับไปแล้ว <laughs> น่าสงสารเขานะเกิดไม่ทัน กด ulti ใส่หน้ามันนี่นะ ทีมกูโหดไอ้ไซคอบมึงแอบอยู่ไหน นี่ไงไอ้ไซคอปมันอยู่นี่
An ally has been slain.
ไอ้ไซคอปมันอยู่นี่
Enemy double kill.
โดดหนีสู้ไม่ได้
Enemy rampage.
ตั้งรับอยู่ในบ้านดีกว่าครับออกไปก็ตายหาฟรีครับ ถอยอะไรเราก็อยู่แค่ตรงเนี้ย ไม่มีที่จะให้ถอยแล้วเว้ย <laughs> กดช็อกเกอร์ภูเขาใส่มันครับจะได้ดูว่ามันแอบอยู่ตรงไหนกันครับโถอยู่ในป่าฝันไปเถอะจะได้แดกข้า เดินแม่งอยู่ในบ้านนี่แหละ มีเรือแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงออมมาเมื่อไหร่กูจะมาเก็บเรือ เดี๋ยวเรือไปกระแทกหน้าของมึงทีละคน กระโดดไปครับ โหไม่มีเลยคีปเคิร์ฟ มีมีมีนี่แน่ โอ้ตีแรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยพันสี่ทำไปเล่นไป โอ้กระโดดไม่ข้าม กำแพงสูง แน่จริงออมาเด้ มีไทเกียวอ่ะปัญหาเอาดิมึงจะตีเต่าตีหลอดใช่ไหมนี่เนี่ย กด skill ใส่เข้าไปเจ็บไหมล่ะมึง <laughs> มีคนฆ่าหลอดแล้วครับ งานหยาบมาแล้ว มีอาฆ่าเต่าอีกตัวฆ่าหลอด เลนกลางแน่นอนครับรอเลยครับเรารอเก็บเรือไว้ก่อนครับอย่าเพิ่งรีบใช้ครับ ไปดัน creep ก่อนได้ไหม
I will not fail my mission.
ขอไปดัน creep สักชุดหนึ่งก่อนได้ไหม ก่อนที่จะโดนตีนตาย ถอยแล้วถอยแล้ว ไม่เอาแล้วนี่แน่เอาดิเอาดิตัดเลือดมึงไปก่อนอะ มันบอกว่า comeback ครับ มากูมีเรือแล้ว เฟย่ามึงรีบไปไหนวะโอ้มอสครับเฟย่าเข้าไปก่อนแล้วครับ โอ้ยอลูกาดมาอีก สตันหน้าเข้าไป มึงโดนป้อมยิงเกือบตายแล้วมึงมาแล้วหลอดหลอดไม่เอาหลอดจะพึ่งยิง นาตาเลียไม่อยู่ครับ นาตาเลียนาตาเลียไปไหนก็ไม่รู้เมื่อกี้ น่าจะ เอ เอฟ เค นะครับ ก็ defeat ไปนะครับ ก็สวยดีนะแล้วก็ถ้าซื้อตอนนี้โปรโมชั่นมันก็เหลือแค่สี่ร้อยยี่สิบเพชรก็ถือว่าไม่แพงนะครับ ในราคาลดโปรโมชั่นนะครับถ้าเกิดใครไม่ซื้อตอนนี้ไปซื้อราคาเต็มก็ห้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับมันมีลดระยะเวลาแค่อาทิตย์เดียวนะครับ ก็โอเคครับจบคลิปนี้แค่นี้ละกันฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ